ข้อที่ เจ็ด นะครับ พิจารณาเชือกหนาที่มีความหนาแน่นเชิงเส้นสม่ำเสมอ ถูกนำมาห้อยลงจากเพดานดังรูปนะครับ เมื่อเราทำการสะบัดปลายเชือกด้านล่างทำให้เกิดคลื่นดล คลื่นดลนี้จะเคลื่อนที่ขึ้นไปตามแนวเชือก ขณะที่คลื่นเคลื่อนที่ขึ้นนั้นเนี่ย อัตราเร็วของคลื่นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ถ้าเปลี่ยนคลื่นดลนี้เปลี่ยนเป็นเร็วขึ้นหรือว่าช้าลงนะครับ ก่อนที่จะชนกับเพดาน ให้น้องนึกตามนะครับ เชือกเส้นนี้นะครับ ลักษณะเชือกห้อยลงแบบนี้ แรงตึงเชือกจะไม่เท่ากันครับ จุดที่อยู่ใกล้ๆกับคลื่นดลก็คือตรงนี้ แรงตึงเชือกก็คือ T เนาะ จะมีค่าน้อย ส่วนจุดที่อยู่ด้านบนตรงนี้ แรงตึงเชือกจะมากครับ ด้วยเหตุผลก็คือ รับน้ำหนักของเชือกทั้งหมด เวลาที่คลื่นลูกนี้นะครับ มันเคลื่อนที่ขึ้นมาแบบนี้ คลื่นดลลูกนี้นะครับ จะมีอัตราเร็วของคลื่นเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่ายิ่งเข้าใกล้กับเพดานมากเท่าไหร่ แรงตึงเชือกยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ถ้าแรงตึงเชือกมาก ความเร็วก็จะมากตามนะครับ